คุณหมอเทวดาคะ ร่างกายของแม่ฉันเป็นไงบ้าง มาดามเคยผ่าตัดถุงน้ำดีหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ เมื่อไหร่งั้นล่ะคะ เมื่อหกปีก่อนนะคะ หลังจากที่คุณผ่าตัดมักจะปวดแสบร้อน กลางหน้าอก เจ็บจนทนไม่ไหว มีอาการแน่นหน้าอกใจสั่น อาเจียนร่วมด้วย และอาการต่างๆ เช่นตัวชา แขนขาเย็น ฉันพูดถึงอาการเหล่านี้ถูกไหมคะมาดาม ใช่ใช่ใช่แล้วล่ะ เธอสามารถบอกอาการของฉันได้อย่างแม่นยำ เพียงแค่ตรวจชีพจรแค่นี้เองเหรอ คุณหมอเทวดาไม่ทราบว่าฉันเป็นโรคอะไรงั้นเหรอ โรคเปิ่นถุนซี่ โรคเปิ่นถุนชี่งั้นเหรอ เปิ่นถุนชี่นั้นเป็นชื่อเรียกของทางแพทย์แผนจีนครับ ส่วนทางแพทย์แผนตะวันตกคือกลุ่มอาการโรคหลอดเลือดหัวใจเฉียบพลัน แพทย์มือหนึ่งของสังกัดประธานาธิบดี พวกเราตรวจสอบการทำงานของมาดามไปหมดแล้ว ทั้งหมดเป็นปกติ หมอเทวดาวินิจฉัยผิดหรือเปล่า นั่นนะสิ หมอเทวดาบอกว่า เป็นเปิ่นถุนชี่ มันคือโรคทางอารมณ์ไม่ใช่เลย ถ้าเป็นจริงอย่างที่เธอพูด จะต้องเชิญแพทย์หัวใจมาน่าจะเหมาะสมกว่าหรือเปล่า รู้เยอะเลยนี่ ในเมื่อรู้เยอะมากขนาดนี้ คนสุขภาพดีคนหนึ่ง ทำไมถูกพวกคุณรักษาจนกลายมาเป็นแบบนี้ล่ะ หมายความว่าไง นี่บอกว่าพวกเรารักษามาดามจนทรุดลงงั้นเหรอ นี่มันพูดจาไร้สาระเกินไปแล้ว แพทย์ทุกคนที่นี่ต่างเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงระดับโลก ฉันต้องรับผิดชอบสิ่งที่เธอพูดออกมานะ แม้การผ่าตัดในช่องท้องยังหาสาเหตุไม่ได้ เก่งจังเลยนะเนี่ย หลังจากที่มาดามผ่าตัดถุงน้ำดีแล้วก็เป็นหวัดเลยใช่ไหมล่ะ เธอเธอรู้ได้ยังไงนะ ฉันคิดว่ามันเป็นหวัดที่ส่งผลมาจากการฟื้นตัวของฉันหลังผ่าตัด แต่ว่าที่หมอเทวดาหมายถึงนะ รักษาผิดทำให้ยางเสียหาย พูดง่ายๆก็คือแค่รักษาหวัด แต่ว่าใช้ผิดวิธี เมื่อกี้เธอบอกว่าเป็นโรคเปิ่นทุนชี่ มาตอนนี้กลับบอกว่ารักษาโรคหวัดผิดวิธี ไม่ทราบว่าสองอย่างนี้เกี่ยวข้องกันตรงไหนล่ะ เป็นแค่หวัดรักษาผิดวิธีได้ด้วยเหรอ <laughs> นี่มันไม่น่าเชื่อถือไปกันใหญ่ละ หืม ได้ พวกคุณมีความสามารถกันมาก งั้นอะไรที่เกิดหลังจากนี้ คุณไม่ต้องให้ฉันลงมือแล้วใช่ไหม ว่าว่าไงนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ปวดจังเลยฉันปวดท้องมากเลย แม่ อย่าเป็นอะไรไปนะ เดี๋ยวก็รีบส่งมาดามไปตรวจสอบที่ห้องพยาบาล รู้เฉินโจว ตึกเลยเสร็จหรือยังฉันจะให้ลูซี่ไปรอพวกเธอ อีกแป๊บนึง ไม่ไปดูหน่อยเหรอ ถ้าหากคนพวกนั้นรักษาผิดผิดอีก จะยิ่งทำให้เธอเปลืองกำลังไปเปล่าๆนะ กลัวอะไรกัน อีกเดี๋ยวคนที่ร้อนรนไม่ใช่ฉันสักหน่อยนี่ คุณผู้ชาย คุณหนูครับ ผลการตรวจร่างกายของมาดามออกมาแล้ว ข้อมูลทั้งหมดปรากฏว่า สุขภาพของมาดามปกติดีครับ คุณผู้ชายครับ เครื่องมือวัดไม่มีทางผิดแน่นอน ผมคิดว่ามาดามอาจจะเกิดอาการหลอนเกี่ยวกับอวัยวะภายในนะครับ บางทีพวกเราอาจต้องเชิญจิตแพทย์มาสักครั้ง เครื่องมือ เครื่องมือพวกนายตาบอดกันหรือไง แม่ของฉันเจ็บปวดจะเป็นลมไปเลยด้วยซ้ำ และพวกนายป่าท้องของเธอยังหาใส่ลงมาไม่ได้ด้วยซ้ำ ตอนนี้ยังทำยังจะทำอะไรอีกงั้นเหรอ คุณหนูต้องรอบคอบหน่อยสิครับหรือว่าคุณเจ้าที่หมอเทวดาบอกว่าพวกเรารักษาการหวัดผิดจริง ฉันให้เวลาพวกนายหกปีแล้ว พวกนายหาวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เทียบอะไรแบบนี้ ฉันยอมเดิมพันซะดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวก็ตรงนี้มีคน เออช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย กำลัง หมอเทวดารบกวนที่ห้องพยาบาลแล้วก็ตรวจสุขภาพแม่ฉันอีกทีได้ไหมคะ สิบนาที ได้ค่ะ สิบนาทีต่อมา วิกตอรี่ ระหว่างการรักษา ฉันไม่ชอบให้ใครมากัดจังหวะฉัน หมอเทวดาสบายใจได้เลยค่ะ การรักษาในวันนี้ การตัดสินใจทั้งหมดจะเป็นของคุณคนเดียวเท่านั้น อืม หมอเทวดาภรรยาผมเธอควรรักษายังไงดีครับ ฟังเข็มควบคู่กับการใช้ยาจีน ครึ่งชั่วโมงต่อมา หมอเทวดาแม่ของฉันเป็นไงบ้างคะ ต้องฝังเข็มอีกสักสองครั้ง แต่ละครั้งมีระยะห่างสองวัน อีกห้าวันน่าจะดีขึ้นแล้ว ช่วยหลังวันนี้ต้องทานยาไปก่อน ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วต้องทำไงล่ะ รู้ว่าต้องคล้ายกับใครบางคน หาสาเหตุของโรคที่แน่ชัดไม่เจอ ก็เลยต้องให้ผู้ป่วยกินยาของแพทย์แผนตะวันตกติดต่อกันตั้งหกปี นั่นเป็นการรักษาโรค หรือทำให้เกิดอาการป่วยกันแน่ เธอ อย่าทำตัวให้โอหังมากนะ มาดามยังไม่หายดี ใครจะรู้ว่าที่เธอพูดจริงหรือโกหกกันแน่ จริงหรือโกหกอีกห้าวันพวกนั้นก็จะรู้แล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับคุณหนูรอง อันอันลูกสาวคนรองของประธานาธิบดี พี่คะฉันกลับมาแล้ว อันอัน พี่สาวคะ นี่คือคู่อินเพื่อนใหม่ของฉันเองค่ะ เธอเพิ่งถูกการยอมรับจากองค์กรการแพทย์กำลังติวพอดีเลย สวัสดีค่ะ ฉันเพิ่งคิดได้ว่าช่วงนี้อาจารย์คังฉิงอยู่ที่คฤหาสน์ประธานาธิบดี ก็เลยชวนเธอมาพักที่บ้านเราชั่วคราวนะคะ ในเมื่อเป็นเพื่อนของอันอัน งั้นเดี๋ยวให้พ่อบ้านจัดห้องรับแขกให้หนึ่งห้องแล้วกันนะ รบกวนนะคะ รบกวนพวกคุณแล้วล่ะ ใครจะไปคิดว่านั่งเครื่องมาเมื่อกี้เดินจะไปรู้จักกับคุณหนูบ้านรวย แถมเป็นลูกสาวประธานาธิบดีประเทศเคอีกด้วย แถมพาฉันมารู้จักกับท่านศาสตราจารย์คังก่อนซะด้วย ฉันนี่โชคดีจริงๆ คุณหนูครับซื้อยาที่หมอเทวดาสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปต้มสิ เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่คือยาจีนงั้นเหรอคะ ใช่แล้วล่ะ นี่คือยาของหมอเทวดาที่มารักษาโรคให้คุณแม่ วันนี้สั่งมาทำไมอย่างนั้นเหรอ พี่คิดว่าของพวกนี้รักษาโรคได้จริงๆเหรอคะ ของที่เหมือนรากหญ้าและเปลือกไม้พวกนี้เนี่ยนะ หมอเทวดาคนนี้เก่งมากเลยล่ะ ลองดูหน่อยแล้วกัน ทางที่ดีขอให้รักษาได้ ไม่อย่างนั้น หมอเทวดาที่เขาล่ำลือก็อย่าได้คิดว่าจะมีชีวิตรอดออกไปจากคฤหาสน์ประธานาธิบดีเลย กัดแรงมากยายเขี้ยวน้อยเอ้ย แค่นี้เขารับไม่ได้แล้ว จะกัดตั้งตัวได้ยังไง ได้ยินนาหกบอกว่าเธอความจำดีมากนี่นะ คำพูดที่ตัวเองเพิ่งพูดออกมาจำไว้ดีละอย่าเขี้ยวน้อย คุณหนูกู้จ๊ะทำไมหน้าแดงล่ะ เธอตาฝาดแล้วล่ะ หมอเทวดาสุกเป็นหมอเทวดาจริงๆแล้ววันนี้นานๆทีฉันจะได้นอนหลับสบายบ้างไหมเนี่ย หมอเทวดาสมกับเป็นหมอเทวดาจริงๆแล้ววันนี้นานๆทีฉันจะได้นอนหลับสบายสบายบ้างแล้ว ดีจังเลยค่ะที่สุดอาการปวดของแม่ก็ดีขึ้นสักที หมอเทวดาน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะฉันต้องไปต้อนรับด้วยตัวเอง <coughs> คุณแม่ มาดาม คุณหมอรีบเรียกหมอมา ดูผิดปกติฮะ เด็กๆจับนักต้มตุ๋นสองคนนี้ให้ฉันที หมายความว่าไง เธอรักษาจนแม่ของฉันอ้วกออกมาเป็นเลือดและเป็นลมไป ยังกล้ามาถามว่าหมายความว่าไงอีกเหรอ ได้ยินมานานแล้วว่าแพทย์แผนจีนก็แค่ขยะในวงการแพทย์ ไม่คิดว่าจะกล้าหลอกจนถึงขั้นเข้ามาในเครือประธานาธิบดีได้ พวกเธอคิดว่าตัวเอง มีกี่ชีวิตกัน แพทย์แผนจีนเป็นขยะในวงการแพทย์เหรอ ต้องขอโทษทีนะ ขยะอย่างฉันนะเป็นคนที่ ข้าราชประธานาธิบดีของพวกเธอนะ เป็นคนเชิญเข้ามาเอง หยีบื้อเอ้ย จับพวกหล่อนเข้าไปในคุกใต้ดินซะ ครับครับ เดี๋ยวก่อน จู่ๆฉันก็เพิ่งนึกออกว่าทุกคนต่างสงสัยกันว่า ปรมาจารย์ด้านการแพทย์แผนจีนที่ล้ำลึกที่สุดในโลกหน้าตาเป็นยังไงกันนะ หยิบกล้องมาแล้ว ส่งให้แผนกประชาสัมพันธ์ทำแบบร่างข่าวซะ วันนี้พวกเรามาพิสูจน์ตัวตนของหมอเทวดาคนนี้กันเถอะ ภรรยาตื่นแล้วสินะ คุณแม่ก็ยังช่วยหรือยังคะ คุณวางใจได้เลยนะ ผมจะไม่ปล่อยให้หมอกำเราที่ทำอาการคุณแย่ลงกว่าเดิมไปแน่นอน คุณพูดอะไรกัน ใครบอกว่าอาการฉันหนักกว่าเดิมล่ะ หมอเทวดาล่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกดีมาก ฉันไม่รู้จะดียังไงแล้ว อยากจะถามหมอเทวดาว่าตอนนี้ฉันหายขาดแล้วใช่หรือเปล่า เอ๊ะว่าไงนะ คุณผู้ชายสายโทรศัพท์จากอิ่งหมิงครับ ท่านประธานาธิบดีจิ้งจอกเขาอุตสาหะหมอเทวดาให้คุณ ถ้าคุณไม่มีความจริงใจ อิ่งหมิงสามารถยุติความร่วมมือครั้งนี้ได้เลย อิ่งหมิง อวินลิง อะไรนะครับ ดูเหมือนว่าคุณยังไม่รู้เรื่องงามหน้าที่ลูกสาวคนรองของคุณทำลงไปสินะ ถึงยังไงฉันจะขอเตือนคุณไว้หน่อยแล้วกันนะ ถ้าหากหมอเทวดาบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวในทำเนียบประธานาธิบดีของคุณ แม้แต่รอยขีดข่วนนิดเดียวก็ตาม ทางที่ดีคุณควรอธิษฐานให้ระบบป้องกันของประเทศเคทนต่อการของจิ้งจอกเขาให้ได้ก่อนแล้วกัน คุณพ่อมีอะไรเหรอคะ น้องสาวของลูกก่อเรื่องแล้วนะสิ ทำเป็นปิดบังซ่อนนั่นซ่อนนี่ อยากเห็นจริงๆว่าสภาพเธอจะดูไม่ได้จริงๆหรือเปล่า ในเมื่อเธอรนหาที่ตายขนาดนี้ งั้นฉันจะเติมเต็มความปรารถนาของเธอให้เอง อีเวนเอ้ย ช้าจริงๆเลยนะ จะสู้ ต้องเร็ว และแม่น แม่นยำ เข้าใจ ตอนนี้ยังอยากเห็นหน้าฉันอยู่ไหมล่ะ หมอเทวดาเมตตาด้วยนะครับ อันอัน คุณพ่อฆ่ามันให้ตายค่ะ ยิงมันให้ตายเลยอะหมอเทวดาค่ะเรื่องวันนี้มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นเองค่ะ อันนั้นหมุมบามเดินไป ฉันขอโทษแทนน้องสาวแล้วกันค่ะ ได้โปรดเมตตาหล่อนเถอะนะคะ หมอเทวดา อันนั้นได้รับบทเรียนแล้ว ช่วยปล่อยเธอไปก่อนได้ไหมครับ เธอกระดูกหักไปแล้ว ต้องรับการรักษาให้เร็วที่สุด ยังไม่ได้ปล่อยอีก ถอยไปเดี๋ยวนี้ ครับ หมอเทวดาคะ เราต้องขอโทษด้วย ตอนเช้าๆ อยู่ๆแม่ก็อ้วกเป็นเลือด แล้วก็เป็นลมล้มไปจนพวกเราตกใจกันหมด พวกเราเลยเข้าใจคุณผิดไป อันอัน ตายซะเถอะ อันอัน ระวัง อ่ะ ฮะ ยังไม่ได้พาคุณหนูรองไปทำแผลอีก หมอเทวดา คุณได้ระบายความขุ่นแล้วงั้นช่วยรักษาให้ภรรยาผมต่อได้ไหมครับ ขอโทษด้วย ฉันไม่มีอารมณ์แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนสิครับ เรื่องในวันนี้ทำให้ประธานาธิบดีเสียมารยาทไปจริงๆ พวกเราต้องขอโทษขอไปจริงๆ เพราะว่าคุณจะช่วยพิจารณาดูอีกทีนะครับ หมอควรเห็นแก่ผู้ป่วยเป็นอันดับแรกไม่ใช่หรอครับ แพทย์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมก็เป็นแบบนี้แหละ เงินก็ น่าเสียดายที่ไม่ใช่ฉัน น่าขำจริงๆ เริ่มตั้งแต่พวกเรามาที่นี่ทั้งถูกทีมแพทย์พูดจาเยาะเย้ยถากถาง แถมถูกโจมตีโดยไม่ทราบสาเหตุอีก ยังมีหน้ามาพูดเรื่องจรรยาบรรณกับแพทย์กับพวกเราอีกงั้นเหรอ <laughs> คุณผู้ใจครับ บอดี้การ์ดอยู่ข้างนอกกันหมด ต้องการให้ห้ามไว้ไหมครับ ให้พวกเธอไปเถอะ คุณพ่อคะ หมอเทวดาไปแล้ว งั้นต้องทำไงกับคุณแม่แล้วคะ จำได้ว่าตระกูลลู่ในประเทศจีน หากการป่วยกับคุณนายท่านตระกูลลู่คนนั้น มีหมอที่มีฝีมือด้านการฝังเข็มได้อยู่คนหนึ่ง สามารถรักษาหายเหมือนกัน หมอคนนั้นดูสนิทกับลู่เจิงจูมาก เขาแค่โน้มน้าวใจเขาได้ อาการป่วยของแม่จะช้าไม่ได้เด็ดขาด หนูจะรีบไปหาลู่เจิงโจที่ตระกูลลู่แล้วกัน